หลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดนะคะว่าการลดน้ำหนักนั้นคือการอดข้าวซึ่งทำให้หิวจนตาลายเลยใช่ไหมล่ะคะ และยิ่งไปกว่านั้นน้ำหนักก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ดีค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอก็จะมาแนะนำเคล็ดลับการทานอย่างไรไม่ให้อ้วน ซึ่งเราจะต้องปรับพฤติกรรมการทานดังนี้ค่ะ รับประทานอาหารโดยเน้นผักผลไม้ค่ะ ซึ่งในผักผลไม้นะคะ จะมีกากใยและสารอาหารค่อนข้างสูงค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการทานอาหารทอด อาหารมันนะคะ เช่นหมูสามชั้นทอดกรอบ หนังไก่ค่ะ สาม รับประทานข้าวกล้องให้มากขึ้นค่ะ เพราะในข้าวกล้องนะคะจะมีคาร์โบไฮเดรต วิตามินและเกลือแร่ค่อนข้างสูงค่ะ สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ เพราะน้ำจะช่วยในระบบเผาผลาญค่ะ และในทุกๆมื้อดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนทุกครั้งจะช่วยทำให้คุณอิ่มเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ลดการดื่มชากาแฟค่ะ เพราะว่าการดื่มชากาแฟหรือครีมเทียมมากๆนะคะ ก็เสี่ยงต่อแคลอรี่สูงและเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนได้ค่ะ หก อย่าอดนะคะ คือรับประทานอาหารให้ปกติค่ะ อย่าอดอาหาร เพราะยิ่งคุณอด คุณก็จะยิ่งหิวมากขึ้น และในมื้อต่อไปคุณก็จะทานมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ การแพทย์จีนจะมุ่งเน้นการบำรุงม้ามให้แข็งแรงค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะม้ามจะทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึม และการเผาผลาญโดยตรงค่ะ ก่อนจากกันหากท่านใดมีความกังวลเรื่องน้ำหนักตัว ต้องการดูแลสุขภาพในรูปแบบทัศนการแพทย์จีน สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะคะ